โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม
Okay.
วันนี้เราก็อยู่ในเกม Wild Bandito อีกแล้วนะครับ มา ใส่กันต่อเลยครับ Bandito ของเรานะครับหัวกะโหลกนรกนะครับผมคลิปนี้ผมมาเล่นช่วง4 ทุ่มนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะผมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผม มา วันนี้ก็งบมา 13,000นะครับผม bet ไป bet 100เอ้ bet 50ไปก่อนนะ ไป ลุยครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน 22win นะครับผม โอ้โห ไอหัวกะโหลกนี่ผมแตกมาหลายรอบเลยนะคุณผู้ชม มา รอบนี้จะรอดหรือเปล่านะครับผม ลุยต่อเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหยังว่าวอีก เฮ้ย ย้าย bet ดีป่ะวะ โอ้โหยังว่าว bet 100ไปเลย มามึงมา scatter มึงมา โอ้โหโอ้ย โหว่าวเป็นเกือบ10 รอบได้เลยคุณผู้ชมโหลด bet 50นะ โอ้โห เกินไป เพื่อนลงมาเหอะ โอ้โหบรรยากาศโคตรชิลเลยผมตอนนี้ อุ้ยปั่นเกมไปด้วยโหอะไรจะชิลขนาดนี้วะเนี่ย ไปต่อครับผมโอ้โหเต็มเต็มวายมา3 ตัวโอ้โหสวยงามคูณ3ต่อว่าโอ้โห อุ้ย เจมาสวยเพื่อน มันต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โห วายมา2 ตัวอีกแล้ว <laughs> bet 100ไป โหเอ้ย วาย2 ตัวด้วยโหสวยงามเพื่อนลงมาลงมาดี โอ้โห combo ต่อคูณ4ไป อุ้ยดอกนี้885นะครับผม ขอบทองนี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นวายนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้มา โอ้โหลงมาอีกแล้ว โอ้ย scatter อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเพื่อนโอ้โห อุ้ย ว้าวโอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมดอกนี้โห scatter 3 ตัวโอ้โหจังหวะนี้ โบนัส12 free spin นะครับผม มายังพอให้ได้ลุ้นนะครับผมมาไวซะด้วย ดอกแรกยังไงเพื่อนสวย คูณ2ไป มันก็จะคูณค้างนะคุณผู้ชม โอ้ยตัวคูณมันก็จะค้างไปคูณ3มาแล้วโอ้โห คูณ4ไปเพื่อน เอ้ย bet 100เนี่ย ยังไงยังไงสวย10มา10นี่เหลือ7รอบแล้ว คูณ5อยู่นะ เดี๋ยวรอดูคอมโบหน่อย ไหลๆหน่อยนะรู้เรื่องเลย มาคูณ6แล้วคูณเฮ้ย ไหลๆหน่อยดิเพื่อนขอแบบไหลๆดิจิตอลน่ะ ไอหัวกะโหลกเพื่อนโอ้โหไม่เห็นว่าบ่อยดีวะ ลงมา10สวยงาม อีกตัวหนึ่ง นี่คูณ9แล้วนะ อีก2รอบมึงเอ้ยได้มา 3,000 เองวะเนี่ยโอ้โห วีเคลงมาสวย โอ้โหเต็มเต็มดอกนี้ 6,100 คุณผู้ชมโอ้โหมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหรอบมารอบผมมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหคูณไม่หยุดคูณไม่หยุดโอ้โหของจริงว่ะของจริงโอ้โห รู้เรื่องเลยครับดอกนี้เป็นไงครับผมจังหวะนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห 9,580 นะครับผม super mega โอ้โห ไปต่อคุณผู้ชมเหลืออีก2รอบนะเจอ combo ชุดไปเมื่อกี้โอ้โห รอบสุดท้ายยังไงเพื่อน โอ้โหจบว่ะ อุ้ย รอบนี้ผมบวกมาทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ย 12,695 นะครับผมโอ้โหอุ้ย เลิกเลยคุณผู้ชมอย่างนี้ โอ้โหจากตอนแรกผมมา 13,000 นะคุณผู้ชมโดนในหัวกะโหลกเข้าแล้วไงรอบนี้โอ้โหผมบอกแล้วผมต้องกลับมาย้ำคุณผู้ชม โอเค สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอผมใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
Wow.